สวัสดีค่ะ จากร้าน บี ที เอส Store นะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะมาสอนตั้งค่านาฬิกาดิจิตอลนะคะ รุ่นนี้เลยนะ รุ่น เอ็กซ์ คิว หนึ่งสองเก้าห้า นะคะ รุ่นนี้เลย ก็นาฬิกาดิจิตอลรุ่นนี้นะคะ เป็นนาฬิกาไม้ตั้งโต๊ะนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะ สวยมาก สวยมากเลย แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งแบบใส่ถ่านนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบเสียบปลั๊กนะคะ เสียบปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะคะ มีแถมไปให้ในเซ็ตนะคะ ส่วนถ่านเนี่ยใช้เป็นถ่านขนาด สาม เอ นะคะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมด สี่ ก้อนนะคะ ซึ่งถ่านเนี่ยทางร้านจะไม่ได้แถมให้นะคะ ปุ่มการตั้งค่าเนี่ยมีทั้งหมดแค่ สาม ปุ่มนะคะ ตั้งค่าง่ายๆเลย อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราก็จะมาสอนตั้งค่ากันเลยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยทำการกดปุ่มเซตนะคะ ปุ่มเซต นี่ปุ่มนี้เลยนะคะ กดค้างไว้ประมาณ สาม วินาทีนะคะ อ่า นี่เลย หน้าจอของเรานะคะ ก็จะขึ้นเป็นตัวเลขกระพริบกระพริบแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราสามารถเซตค่าแก้ไขตัวเลขได้แล้วนะคะ โดยตัวแรกเนี่ยเขาจะให้เราตั้งค่าเป็นปีคศนะคะ ก็ให้ทำการกดปุ่ม up หรือ down นะคะ up เป็นการเพิ่มตัวเลข down เนี่ยลดตัวเลขนะคะ อ่า หน้าจอเราดับไปแล้ว เราก็กดปุ่มเซตนะคะ ค้างไว้ สาม วินาทีใหม่ ให้มันเข้ามาหน้านี้ใหม่นะคะ หน้าปีคศ ปีนี้ตรงกับคศสองพันยี่สิบสองนะคะ เราก็จะทำการอัพตัวเลขนะคะ เพิ่มให้เป็นเลข ยี่สิบสอง นะคะ ให้เป็น สองศูนย์สองสอง อ่า เมื่อเราได้ปีคศเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มเซตนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ เขาจะให้เราตั้งค่าเป็นเดือนนะคะ แล้วก็วันที่ ตัวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเดือนนะคะ ตัวข้างหลังเนี่ยจะเป็นวันที่นะคะ เดือนนี้เนี่ยตรงกับเดือนสาม เราก็จะกดปุ่ม down นะคะ ลดตัวเลขให้เป็นเลขสามนะคะ กด down เรื่อยๆเลยนะคะ เป็นเลขสาม โอเค เมื่อเราได้เดือนเสร็จแล้ว เราก็กดปุ่มเซตนะคะ ตั้งค่าตัวต่อไป ตัวต่อไปเนี่ยเป็นวันที่นะคะ วันนี้เนี่ยตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะ เราก็จะทำการกดปุ่ม up นะคะ เพิ่มตัวเลขเรื่อยๆเลยให้เป็นเลข ยี่สิบสี่ นะคะ อ่า เมื่อเราได้วันเสร็จปุ๊บ เราก็กดปุ่มเซตนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ เขาจะให้เราตั้งค่าเนี่ยจะเป็นหน่วยเวลานะคะ ซึ่งตัวนาฬิกาตัวนี้เนี่ยเขาสามารถตั้งค่าให้เป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมง หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราเนี่ยสะดวกที่จะใช้งานเป็นแบบไหน แต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยก็จะใช้เป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะนั้นวันนี้เราก็จะมาสอนตั้งเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วกัน อ่ะ อันนี้เขาดับไปใช่ไหมคะ เราก็กดปุ่มเซตใหม่นะคะ อันนี้ปีคศเราเซตเสร็จแล้วเราก็กดเซตข้ามไปเลย ข้ามไปเลยนะคะ ข้ามไปเลย ให้มาหน้านี้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็น ยี่สิบสี่ แล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครต้องการตั้งค่าเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถกดปุ่ม up นะคะ หรือ down ได้เลย up หรือ down ได้เลย แต่เราจะตั้งเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ เพราะนั้นเราก็กดปุ่มเซตได้เลยนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ เขาจะให้เราตั้งค่าเป็นเวลานะคะ ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราต้องการตั้งเวลาเป็นเวลาเท่าไหร่นะเวลานั้นที่เราทำการเซตเวลาอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นตัวอย่างสัก สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีให้ดูแล้วกันนะคะ up นะคะ ให้เป็นเลข สิบห้า หลังจากนั้นเมื่อเราได้ชั่วโมงเราก็กดเซตเพื่อตั้งค่านาทีนะคะ เรากดปุ่ม up นะคะ เพื่อให้เป็นเลข สามสิบ นะคะ โอเค เมื่อเราได้เวลาเสร็จปุ๊บ เราก็กดเซตนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไปได้เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เขาจะให้เราตั้งค่าเป็นนาฬิกาปลุกนะคะ หน้านี้เนี่ยคือหน้านาฬิกาปลุกนะคะ ตัว A เนี่ยย่อมาจาก alarm นะคะ ส่วนเลขหนึ่งเนี่ยก็คือปลุกครั้งที่หนึ่งนะคะ นาฬิกาตัวนี้เนี่ยเขาสามารถตั้งปลุกได้เนี่ยสามครั้งเลยนะคะ ดับอีกแล้วนะ เราก็กดกดเซตค้าง แล้วก็กดเซตไปเรื่อยๆ ข้ามไปเรื่อยๆนะคะ ข้ามมาหน้านาฬิกาปลุก ถ้าเกิดว่าเขาเป็นขีดๆแบบนี้เนี่ย นั่นหมายความว่านาฬิกาปลุกเนี่ยมันมัน off อยู่นะคะ ก็คือมันปิดอยู่ยังไม่ได้เปิด on นะคะ ถ้าเราจะตั้งปลุกเราต้องกด up หรือ down กด up หรือ down นะคะ ให้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็น on นะคะ on เอ หนึ่ง นั่นก็คือเราเปิด on นาฬิกาปลุกนะคะ เพื่อที่จะเซตเวลาปลุกของเรานะคะ หลังจากนั้นกดปุ่มเซตนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวเวลาที่เราจะตั้งปลุกนะคะ ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะตั้งปลุกไว้ที่กี่โมงนะคะ ตัวอย่างเอาสักแปดนาฬิกาสามสิบละกัน อ่า เมื่อเราได้เวลาที่เราจะตั้งปลุกครั้งที่หนึ่งและเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดปุ่มเซตเพื่อตั้งค่าตัวต่อไปตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เอ สอง นะคะ หรือว่าปลุกครั้งที่สอง ถ้าใครจะตั้งค่าปลุกก็ทำได้เหมือนเดิมเลย กดปุ่ม up หรือ down นะคะ ให้เป็น on นะคะ on เอ สอง หลังจากนั้นก็กดเซตเพื่อที่จะไปเซตเวลาที่เราจะตั้งปลุก อ่า เมื่อเราได้ปลุกสองเราก็กดเซตเพื่อไปปลุกสามนะคะ ถ้าใครจะตั้งปลุกก็เหมือนเดิมเลย หรือว่าถ้าใครไม่ตั้งปลุกก็สามารถกดเซตข้ามไปได้เลยนะคะ ข้ามไปได้เลย อ่า ตัวต่อไปนะคะเมื่อมาหน้านี้นะคะ หน้านี้เนี่ยเขาจะเป็นโหมด Sound Control นะคะ โหมดประหยัดพลังงานหรือว่าโหมดพักหน้าจอนั่นเอง ถ้าเรากด on ไว้นะคะ กด up หรือ down ก็ได้ ถ้าเราเปิด on ไว้นะคะ ตัวนาฬิกาตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะ นั่นหมายความว่าตัวหน้าจอเนี่ยจะไม่ติดตลอดนะคะ ก็คือหน้าจอเนี่ยจะโชว์เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่าง และเดี๋ยวสักพักนะคะ ประมาณไม่ถึง สามสิบ วินาที หน้าจอเนี่ยเขาก็จะดับไป อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกัน เห็นไหมคะ หน้าจอเขาจะดับไป เราสามารถเดินมาเคาะแบบนี้นะคะ เคาะที่นาฬิกาหรือว่ามาสัมผัสใกล้ๆเนี่ย หน้าจอเขาจะติดขึ้นมานะคะ โหมดนี้เนี่ย จริงๆแล้วโหมดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเอาไว้ใช้งานเวลาที่เราใส่ถ่านนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ถ่าน ถ้าเราใส่ถ่านแล้วเราเปิดให้หน้าจอติดตลอดเนี่ย แบตเตอรี่จากถ่านเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลืองพลังงานนะคะ เพราะนั้นเปิด on โหมดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเอาไว้ใช้เวลาที่เราใส่ถ่านนะคะ อ่าเรากดเซต ถ้าเราไม่ต้องการใช้ในโหมดนี้นะคะ เราก็แค่ไปกด off เขานะคะ กดปุ่ม up หรือ down ให้เป็นขีดๆแบบนี้ แค่นี้เลย แค่นี้นะคะ หน้าจอของเราก็จะติดตลอด ตัวนาฬิกาดิจิตอลรุ่นนี้นะคะ เขามีโหมดแสดงผลของหน้าจอเนี่ยสองโหมดนะคะ แล้วแต่เราเลยว่าเราสะดวกหรือว่าชอบที่จะใช้งานแบบไหนก็เราสามารถเลือกได้เลย โดยโหมดแรกนะคะจะเป็น Display หนึ่ง นะคะ โหมดนี้เนี่ยหน้าจอของนาฬิกาเนี่ยก็จะสลับบอกเวลาแบบนี้นะคะ แล้วก็สลับบอกพวกวันที่นะคะ แล้วก็อุณหภูมินี่เลยแบบนี้นะคะ นาฬิกาเนี่ยเขาจะสลับวนแบบนี้ตลอดการใช้งานเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดหนึ่งนะคะ Display หนึ่ง ส่วน Display สอง นะคะ โหมดนี้เนี่ยเราจะตั้งค่าให้นาฬิกาแสดงแค่เวลาอย่างเดียวนะคะ อ่า โหมดนี้เนี่ยตั้งค่ายังไง ตั้งค่าโดยการกดปุ่มเซตนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ ถ้าใครจะใช้โหมดหนึ่งอ่าก็กดเป็น Display หนึ่ง ถ้าใครจะใช้เป็นโหมดสองดูแค่เวลาอย่างเดียวก็กดเป็น Display สอง นะคะ แค่นี้หน้าจอของเราก็จะโชว์แค่เวลาอย่างเดียวแค่นั้นเลยค่ะ อ่าแล้วก็เมื่อสักครู่ที่เราสอนตั้งค่าเป็นโหมด โหมดพักหน้าจอโหมดประหยัดพลังงานนะคะ เรายังสามารถมาตั้งค่าที่ปุ่ม down ได้ด้วยนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ on เอส ดี off เอส ดี ก็คือถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราต้องการที่จะใช้งานเป็นโหมดประหยัดพลังงาน เราก็มากดที่ปุ่ม down ได้นะคะ กด on หรือกด off ก็ได้เลยนะคะ ถ้าต้องการให้ติดตลอดก็กดเป็น off เอส ดี แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวนาฬิกานะคะยังสามารถที่จะเพิ่มหรือลดเลเวลความสว่างของไฟได้ด้วยนะคะทำได้โดยการกดปุ่ม up นะคะ ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที อ่า นี่เลย แอล สาม นะคะ คือ level สาม level สาม เนี่ยเขาจะสว่างสุดนะคะ ถ้าเราอ่าดับไปแล้วกด up ค้างไว้เหมือนเดิม ถ้าเราต้องการให้เขาลดความสว่างลง เราก็กดปุ่ม down นะคะ ให้เป็น แอล สอง อันนี้ความสว่างก็จะลดลงมาระดับหนึ่งนะคะ กด up ค้างไว้ แอล หนึ่ง ความสว่างก็จะลดลงมาอีกนะคะ แอล ศูนย์ อันนี้เนี่ยความสว่างเนี่ยก็จะลดลงต่ำสุดเลย เหมาะสำหรับเอาไว้ใช้ในตอนกลางคืนนะคะ ก็คือเพื่อที่จะถนอมสายตาเนาะ ถ้าใครจะเพิ่มเลเวลก็กดปุ่ม up นะคะ up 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 เรื่อยๆ นี่เลยแค่นี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นการตั้งนาฬิกาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ หวังว่า คนที่ดูคลิปนะคะ จะสามารถตั้งค่าตามได้เนาะ ขอบคุณนะคะ